ความสำเร็จที่จับต้องได้ในวันที่ไม่มีกองกลางตัวรับ ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นตลาดนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับแฟนๆปีศาจแดงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะเขาได้นักเตะมาเสริมแกร่งให้กับทีมตั้ง 4 ราย โดยประกอบไปด้วย ทอมฮีตันที่เข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือ 3 จาดอนซานโชปีกขวาที่เฝ้ารอคอยมานานถึง 2 ปี ราฟาเอลวาราน เซนเตอร์แบ็กระดับโลกจากเรอัลมาดริดและแน่นอนว่าคนที่ทำให้แฟนๆแมนยูไนเต็ดแทบจะร้องไห้ ก็คือการกลับบ้านอีกครั้งของคริสเตียโนโรนัลโดที่แทบจะแย่งซีนบิ๊กดีลของทีมต่างๆในตลาดรอบนี้ไปจนหมดเลยนะครับ ส่วนขาออกของแมนยูไนเต็ดก็ขายแดเนียลเจมไปให้กับลีดยูไนเต็ดในราคาที่สูงกว่าตอนซื้อมา เรียกได้ว่าเป็นตลาดนักเตะที่แทบจะสมบูรณ์แบบของปีศาจแดงเลยก็ว่าได้ เว้นแต่ว่าตำแหน่งเดียวที่แมนยูไนเต็ดยังขาดอยู่ และแฟนๆเฝ้ารอว่าในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ พวกเขาจะสามารถปิดดีลคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งนี้มาเสริมทัพให้ได้ นั่นก็คือกองกลางตัวรับ เพราะเนื่องจากขุมกำลังของแมนยูไนเต็ดเวลานี้กำลังประสบปัญหาพอสมควร เพราะเนื่องจากสกอตแม็กโทมิเนจะต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องใช้เวลาพักฟื้นพอสมควร ผลกระทบจากการขาดแม็กโทมิเนทำให้เฟร็ดที่โดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ใช่กองกลางตัวรับที่เล่นเกมรับได้ดีอยู่แล้ว ต้องมาเล่นเกมรับแบบเต็มตัวและถึงแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะมีเนมันยามาติดอีกคน ที่เป็นกองกลางตัวรับธรรมชาติเพียงคนเดียวในทีม แต่สภาพร่างกายของเขาก็เชื่องช้าลง จนบางครั้งกลายเป็นบ่อน้ำมันเสียเอง ส่วนพอป็อกบากับดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็เป็นกองกลางที่ถนัดทำเกมรุกมากกว่าเกมรับทำให้เฟร็ดต้องรับผิดชอบหน้าที่นี้เพียงคนเดียวเท่านั้น แผลใหญ่จากเกมที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้แบบหืดจับสุดๆ ก็คือการที่แดนกลางของแมนยูไนเต็ดที่มีเฟร็ดเป็นกองกลางตัวรับเพียงคนเดียว พวกเขาไม่สามารถชะลอเกมสวนกลับของวูฟแฮมตันได้เลย และในวันนั้นเฟร็ดก็ยังโดนอาดามาตาโอเล่ปีกนักกล้ามของวูฟแฮมตันเผาเครื่องจนเละแบบไม่มีชิ้นดี จนทำให้แฟนๆหลายคนเรียกร้องว่าในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะได้โปรดไปซื้อกองกลางตัวรับมาอีกคนเถอะ เพราะด้วยการเสริมทัพปีนี้ที่ทำได้ดีมากๆ จนทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาไม่อยากมาสะดุดม้าตายด้วยการจบฤดูกาลแบบมือเปล่าเหมือนปีก่อนๆ ด้วยเหตุผลที่ว่าทีมยังไม่มีกองกลางตัวรับ เพราะฉะนั้นบอร์ดบริหารช่วยเสริมให้มันจบๆไปในตลาดรอบนี้เลยคงดีที่สุด แต่สุดท้ายก็ไม่มีนักเตะใหม่เข้ามาในวันสุดท้ายของตลาดอยู่ดี แต่คำถามก็คือว่าขุมกำลังของแมนยูไนเต็ดชุดนี้ดีพอที่จะลุ้นแชมป์แล้วหรือยัง ถ้าจะให้พูดกันตรงๆ แม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ได้กองกลางตัวรับเข้ามาร่วมทีมก็จริง แต่ด้วยขุมกำลังที่มีมันก็ยังดีพอที่จะทำให้แมนยูไนเต็ดจะไขว่คว้าหาความสำเร็จอะไรสักอย่างในฤดูกาลนี้ การที่ไม่ได้กองกลางตัวรับเข้ามาในตลาดรอบนี้ อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอที่จะใช้เป็นข้ออ้าง ก็จริงอยู่ว่ากองกลางตัวรับคือตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ดยังขาดแต่ด้วยนักเตะที่ได้มาในตลาดรอบนี้ ก็ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นจนแทบจะเรียกได้ว่า ทีมชุดนี้เป็นทีมที่แข็งแรงที่สุดของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอำลาทีมไปในปี 2013 และถ้าเราประเมินจากการเสริมทัพของทีมคู่แข่งอีก 3 ทีม ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าทั้งเชลซี แมนซิตี้ และลิเวอร์พูลก็ยังมีจุดที่เป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในตลาดรอบที่ผ่านมา อย่างแมนซิตี้ พวกเขาก็ไม่สามารถคว้ากองหน้าตัวเป้าเข้ามาร่วมทีมได้ ทำให้ฤดูกาลนี้ พวกเขาต้องแข่งขันแบบไม่มีกองหน้าตัวเป้า ส่วนลิเวอร์พูลเอง ถึงแม้ 11 ตัวจริงจะลงตัวมากๆ แต่ขุมกำลังสำรองของเขาก็ยังห่างชั้นกับตัวจริงพอสมควร เชลซีเองที่ดูจะมีปัญหาน้อยที่สุด เพราะพวกเขาเพิ่งทำลายสถิติสโมสร คว้าตัวโรเมลู ลูกากูเข้ามาร่วมทีม เพื่อแก้ปัญหาความคมในการจบสกอร์ แต่พวกเขาก็อาจจะเจอกับปัญหาได้เช่นกัน ถ้าเอ็นโกโลกองเต้ได้รับบาดเจ็บไประหว่างการแข่งขัน เพราะถึงแม้จะยืมตัวซาอูยิเกตเข้ามาร่วมทีม แต่เขาก็ไม่ใช่กองกลางที่เล่นเกมรับได้ดีเหมือนเอ็นโกโลกองเต้อยู่ดี เพราะฉะนั้นการขาดกองกลางตัวรับอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอที่จะใช้อธิบายความล้มเหลวในฤดูกาลนี้ของแมนยูไนเต็ดได้ ถ้าพวกเขาจบฤดูกาลแบบมือเปล่าอีกครั้ง มันก็จริงอยู่ว่าการคว้าแชมป์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดคุณต้องทำมันให้ได้ และถึงแม้คุณจะทำไม่ได้ คุณก็ต้องใกล้เคียงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การเสริมทีมในตลาดรอบนี้ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้ว เพราะฉะนั้นผลงานในสนามก็ต้องพัฒนาขึ้นเช่นกัน ไม่ใช่การจบอันดับ 2 โดยที่มีแต้มห่างกับอันดับ 1-12 แต้มเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา ควรจะเบียดแย่งแชมป์จนถึงนัดท้ายๆ และมีแต้มห่างแค่ไม่กี่แต้มเท่านั้น ส่วนบอลถ้วยภายในประเทศอย่างลีกคัพและ FA คัพก็ควรจะคว้าแชมป์มาให้ได้สักหนึ่งรายการ เพื่อเป็นเหมือนใบเบิกทางว่าทีมชุดนี้ภายใต้การทำทีมของโอเล่กุนนาโซชา มันดีพอที่จะฝากความหวังไว้ได้ในอนาคต และแน่นอนว่าบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เหมือนกัน เราควรจะเข้าไปถึงรอบน็อกเอาท์ให้ได้ ไม่ใช่การตกรอบแบ่งกลุ่มเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา นี่คือผลงานที่โอเล่กุนนาโซชา ควรจะทำให้ได้ในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าการแข่งขันฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกล ระหว่างทางอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อย่างเช่น อาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนสำคัญ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แมนยูไนเต็ดอาจจะทำผลงานได้ต่ำกว่าเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้ เรื่องนั้นก็ค่อยมาว่ากันอีกที แต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องวางเป้าหมายให้ไกลไว้ก่อน เพื่อสร้างแรงจูงใจและปลูกฝังความเป็นผู้ชนะให้กับนักเตะชุดนี้สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทีมทีมหนึ่งคว้าแชมป์ในฤดูกาลนั้นได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครแก้ปัญหาที่ต้องเจอได้รวดเร็วกว่ากัน เพราะการแข่งขันในหนึ่งฤดูกาลทุกๆทีมจะต้องเจอกับปัญหาอยู่แล้วไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นใครแก้ปัญหาได้ดีกว่ากัน คนนั้นก็ชนะไป และผู้จัดการทีมที่ดีก็คือคนที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ และไม่จมอยู่กับปัญหานั้นนานเกินไป เว้นแต่ว่าปัญหานั้นมันหนักเกินกว่าที่จะแก้ได้ อย่างที่ลิเวอร์พูลต้องเจอในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนแมนยูไนเต็ดการไม่ได้กองกลางตัวรับอาจจะทำให้ทีมมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ด้วยขุมกำลังที่มีมันก็ดีพอที่จะทำให้โอเล่กุนนาโซชาสามารถแก้ปัญหานี้ได้ เพราะฉะนั้นการไม่ได้กองกลางตัวรับมาร่วมทีม มันจึงไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะมาใช้อธิบายกับแฟนบอลในกรณีที่เขาไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้ในฤดูกาลนี้ จริงอยู่ว่ามันอาจจะดูใจร้ายเกินไปสำหรับโอเล่กุนนาโซชา แต่เชื่อเหลือเกินว่าโซชาเองก็เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี เขามักพูดเสมอว่าสำหรับแมนยูไนเต็ดนั้น ความสำเร็จที่จับต้องได้คือสิ่งที่คู่กันมาเสมอ เพราะฉะนั้นการที่แฟนบอลอย่างพวกเราคาดหวังความสำเร็จจากตัวของโซชา จึงไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาจนเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ดีกว่าเราลดความคาดหวังของตัวเราเอง และพอใจกับแค่การติดท็อปโฟร์ในแต่ละฤดูกาล เพราะฉะนั้นแล้วความสำเร็จที่จับต้องได้ คือเป้าหมายที่โอเล่กุนนาโซชาจะต้องทำมันให้ได้อย่างไม่มีข้อแม้ในฤดูกาลนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MancunianThailand และ Facebook Fanpage MancunianThailand ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ